เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำภารกิจกันนะภารกิจที่ของผมที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะภารกิจของผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาปืนเวลสามตามกล่องศพนะครับผมอ่านี่เป็น อี พี แรกที่ผมจะทำเลยนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะคือมัน มันมีคนทิ้นคอนเทนต์คอนเทนต์ มันเป็นคอนเทนต์ของผมเลยนะที่แบบว่าจะไปหาปืนในกล่องศพในเวอ่าไม่ต้องอัพไม่ต้องอะไรนะครับเลยนะครับผมจะไปหาเอาในกล่องศพของคนเลยนะครับผมนะก็วันนี้ผมตั้งใจจะมาเล่น เอ็ม โฟร์ ด้วยเออ เอ็ม โฟร์ เนี่ยคือมันเป็นปืนที่ อ่ากลางเกมไม่ว่าจะกลางเกมหรือว่า late game หรือว่าต้นเกมมันจะเป็นปืนที่เล่นดีที่สุดแล้วนะครับผมนะแล้วก็ผมจะไม่อัพปืนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะก็ถามว่าเก็บปืนไหมต้องเก็บนะครับผมแล้วก็เก็บไว้อ่าป้องกันตัวนะครับผมเผื่อมีศัตรูไปเจอข้างหน้านะเดี๋ยวเราก็จะ สวนเขาได้ทันนะครับผมเออเดี๋ยวเราจะอยู่ไม่ ถึงจบเกมนะ <laughs> โอเคทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเราไปหาเก็บของไปเรื่อยๆก่อนละกันเนาะ ก็เออ ก็ที่ผมไม่ได้ลงอ่าไม่ได้พากเสียงไม่ได้อะไรนะครับผมเนาะก็ผมเพิ่งจะหายป่วยนะครับผมนะเพิ่งจะหายจากไข้หวัดนะครับผมก็ โอ้โหนานเลยนะก็เพิ่งจะ อ่าเสียงเพิ่งจะกลับมาได้วันสองวันเองนะครับผมแล้วก็เลย <coughs> ต้องมาอัดเสียงต้องมาคุยกับทุกคนนะครับผมเออก็ ทุกวันเนี้ย อ่าอากาศบ้านเรานะครับผมเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะครับผมแล้วก็ อ่าให้ทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับผมเนาะก็อย่าไปออกไปตากฝนตากหมอกตากลมอะไรตากแดดอะไรกันนะครับผมเนาะช่วงนี้บรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวมันก็ อ่าอุณหภูมิของคนนะครับผมเนาะภูมิต้านทานของเรามันอาจจะสู้ไม่ดีไม่สู้ดีนักนะครับผมเนาะก็ ให้ทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงนะครับผมเนาะจะได้อ่าไม่ต้องเจ็บไม่ต้องไข้ไม่ต้องป่วยเหมือนผมนะ <laughs> ผมก็ทั้งอ่าทั้งทำงานนะครับผมทำงานด้วยแล้วก็เอ่อตากฝนตากแดดตากโอ้โหทุกทุกอย่างอ่ะแล้วก็กลับบ้านมาก็ต้องมา อ่าอัดคลิปนะครับผมอัดคลิปแล้วก็มาทำคอนเทนต์ให้คนดูดูด้วยนะครับผมแล้วก็ อ่าช่วงนี้คนดูผมก็ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วยนะทุกคนก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับผมนะฝากคนละหนึ่งไลค์นะครับผมคนละใจหนึ่งใจก็ได้นะครับผมกดให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะคนอ่าแล้วก็คนอ่าคนดูเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามด้วยผมด้วยนะครับผมเนาะก็ อย่าทิ้งกันไปไหนแล้วกันเนาะอยู่ด้วยกันนานๆนะครับผม <laughs> ถึงผมจะเล่นไก่ถึงผมจะเอ่อเล่นกากยังไงก็ช่วยอยู่เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อนผมก็แตกแล้วอะ เพื่อนก็กดตายดิผมจะได้ไปชุบ เฮ้ยทำไมเพื่อนผมไม่กดอะ อ้าวไม่กดสักทีเออกดละ เดี๋ยวลงไปชุบเพื่อนก่อนละกันเนาะทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะเก็บปืนอ่าป้องกันตัวไปเฉยๆนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปหาปืนเวลสามตามกล่องศพคนนะครับผม อี พี แรกเลยนะผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดคอนเทนต์อะไรบ้าๆบอๆอะไรของผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ มันไม่รู้ว่าอื้อหือเสียงรถใครวะน่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ บ้านผมอยู่ใกล้ถนนใหญ่ด้วยไงนี่ไง มันอยู่ใกล้ถนนใหญ่แล้วก็มันอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนเข้ามานิดนึงนะครับผมเนาะยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยที่เสียงมันมารบกวนทุกคนด้วยนะครับผมนะก็อย่าเพิ่งว่ากันนะเดี๋ยวเจอคนละขอ จัดเออเฮ้ยสองคนนี่ว่ะเอาแตกแล้วเหรอเพื่อน แตกยังเออสวย เฮ้ยน่าจะหมดตี้นะน่าจะหมดตี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เหมือนหมดไหมหมดไหมน่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวไปเก็บของกันดีกว่า ก็ เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวจนกว่าจะไปเจอกล่องศพ อ่าเราเราก็ต้องหาอย่างนี้นะครับผม <laughs> โอ้โหมันคอนเทนต์อะไรของผมวะเนี่ยเออมันยากนะทุกคนที่เราต้องไปหาอ่าปืนเวลสามตามกล่องศพคนแล้วก็มา อ่ามาเล่นตามที่ตัวเองต้องการที่อยากจะเล่นนะครับผมเนาะก็คือ เอ็ม โฟร์ นะครับผมเนาะก็ไม่รู้ว่า เอ็ม โฟร์ ของเราอ่ะจะหาเจอหรือเปล่านะส่วนมากนะครับผมเนาะก็ไม่ค่อยอยากจะเจอนะครับผมเนาะส่วนมากในกล่องศพคนนะเขาพวกเวลสามเอ่อปืนอัพเวลสามเนี่ยเขาก็ต้องเก็บไปหมดอยู่แล้วใช่ไหมก็มันมีมันเราต้องเราต้องไปยิงเขาอ่ะไปยิงเขาให้ตายก่อนอ่ะเราถึงจะได้อ่ะ <laughs> เราถึงจะเก็บได้นะทุกคนเออไปไปไปหาดีกว่าทุกคนผมว่าแถวนี้ไม่คงไม่มีแล้วแหละไม่น่าจะมีแล้วนะอือหือ ควันหลงโซไอเนี่ยออกพรรษาปุ้งปังปุ้งปัง <laughs> เออเอา ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะว่าผมจะหาเจอหรือเปล่านะก็ไม่รู้ว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับทุกคนวันนี้ผมก็ อ่า อยากได้ที่หนึ่งด้วยแหละเออในใจอยากได้ที่หนึ่งแต่ว่าไม่ ไม่เน้นคิวแล้วกันเนาะไม่เน้นคิวเน้นหาปืนให้เจอแล้วก็ไปยิงคนแล้วกันเนาะ <laughs> เออ เอ้ยทำไม เฮ้ยแต่ว่าวงฟ้าไม่มีคนเลยเหรอ หรือว่าไงนี่อ่ะ โอ้อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้นนู้นเขายิงกันเห็นไหมเห็นไหมทุกคน ไม่เป็นไรเราอย่าเพิ่งไปยิงเขานะครับผมนะให้เพื่อนเราไปแจมก่อนเดี๋ยวเราค่อยไอเนี่ยกันเนาะ เอ้ยผมก็ เดี๋ยวผมจะไปซื้ออ่า อ่าเอาไอ้อัพชิปอัพไว้อัพพวกอ่าลูกซองแล้วกันเนาะพวกลูกซองพวกอะไรเผื่อ แต่ถ้าไม่รู้ว่าจะได้อัพหรือเปล่านะแต่ผมจะซื้อไว้เฉยๆนะครับผมเนาะก็เผื่อได้อัพลูกซองนะครับผมเนาะแต่ว่าปืนที่เราจะเล่นอ่ะเราจะไม่อัพนะครับผมนะเราจะไปหาอย่างเดียวนะครับผมนะเออเราจะไปหาตามกล่องศพคนนะครับผมเนาะ ก็พวกปืนชาร์จพวกอะไรยังไงเราก็ต้องโอ้ดูมีปะเนี่ย ไม่มีนะครับผมไม่มีไม่มีเฮ้ยยังไงเพื่อน เดี๋ยวขอไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนผมแตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันทันยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนทุกคนโอ้นุ่นเอาใช่ปะอยู่กับเพื่อนปะ นี่ไง โอ้โหมัน มันไม่ได้อัพเวลสามแล้วมันเบาด้วยนะ เอ็ม สิบสี่ เราอะ เดี๋ยวขอเจาะก่อนแล้วกันเขาอยู่ในไอวอลนะทุกคนเฮ้ยเพื่อนผมทำไมไม่ไอเนี่ยไม่เจาะไอวอลแล้ว เอาดิดิโอ้โห เอาดิเพื่อน เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ จะได้ไหมนะ เอาเอาเพื่อนผมเพื่อนผมเอาไงเพื่อนโอ้โหแตกจะหมดละเอาดิ เอาดิเอาดิเออโอ้โหเพื่อนเอ้ยกว่าจะแตกโอ้โหแล้วเพื่อนผมอะไรของเขาวะน่ะ ดีนะที่ผมไอเนี่ยช่วยข้างหลังไม่งั้นไม่งั้นน่าจะหมดตี้นะทุกคนนะ ผมเมื่อเมื่อกี้เพื่อนผมน่าจะหมดเลยนะเมื่อกี้นะ เดี๋ยวขอไปชุบเพื่อนก่อนละกัน แต่ว่าก็เล่นยากพอสมควรเหมือนกันนะทุกคนซึ่ง เราไม่ได้อัพปืนไงแต่ที่จริงๆอ่ะผมอัพได้แล้วนะผมอัพได้แล้วนะเวลสามเนี่ยคือผม ผม จะเล่น ตาม step เลยแล้วกันเนาะเล่นเป็นคอนเทนต์ของผมเลยนะครับผมเนาะนี่เป็น อี พี แรกที่ผมต้องทำนะครับผมเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะทุกคนอันดับแรกเลยนะเราต้องไปหาปืนให้เจอก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ผมจะเจอหรือเปล่าว่าวันเนี้ย <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่านะคอนเทนต์บ้าๆบอๆของผมเนี่ยโอ้ย ซึ่งมันหายากจริงๆนะทุกคนใครเจอปืนเวลสามมันก็ต้องหยิบมันต้องหยิบไปใช้อยู่แล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอช่วยเพื่อนก่อนละกันเนาะ ออกมาดิเพื่อน ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิออกมาดิออกมาดิ เอ้ยสวยเพื่อนโอ้โหเพื่อนผมก็เก่งนะเพื่อนผมก็เก่งอยู่นะเพื่อนผมก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ หาปืนก่อน หาปืนหาปืน มีปะ ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอใช้เออใช่นี่เวลสามตีไงทุกคน โอ้โหจน late game แล้วทุกคนดูวงดินิดเดียวเองอ่ะวงแค่นิดเดียวเองอ่ะไอ้ แล้วผม ผมไม่เอา scope สี่ผมจะเล่นเป็น scope สองเออเดี๋ยวมาดูกันว่า scope สองกับ scope สี่ อันไหนมันจะดีกว่ากันแต่ว่าผมว่า scope สี่อ่ะเท่าที่ผมเล่นนะมัน มันได้ระยะก็จริงแต่ว่ามันไม่นิ่งเท่า scope สองนะครับผมนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะยิงระยะตรงนี้ให้ดูนะไหนอะ หาคนก่อน <laughs> หาคนยิงก่อนไหนอะ เดี๋ยวนะ เนี่ยเห็นไหมสามเม็ดนี่คือโดนทุกเม็ดเลยนะครับผมนะดอกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่คืออยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่ scope สี่ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่าจะนิ่งแบบอย่างนี้ไหมแต่ผมเท่าที่ที่ผมเล่นนะเท่าที่ผมเล่น scope สี่อ่ะคือมันมันเหมือนมันอยากดีดอะทุกคนเวลาเวลาเรายิงไกลๆอ่ะเหมือนแบบเป้าเรามันบานออกอ่ะ สังเกตไหมทุกคนสังเกตที่เราเล่น scope สี่ไหมเหมือนเป้ามันบานออกแล้วมันแตกเนี่ย แต่ scope สองมันไม่มันไม่บานนะเพราะมันจะอยู่ตรงแค่จุดอย่างเดียวเลย ขอยิงหน่อย อ้าว โอ้โห ไอ้นี่ใส่มิชามานี่หว่า ขอบอกเพื่อนก่อนแล้วกัน ยืน เห็นไหม ไม่แตกเลยนะครับ scope สองนะ scope สองไม่แตกนะ เอ็ม โฟร์ เออ สวยมากเลย มันมันมัน เนี่ยมันจน มันจะ มันจะจบเกมอยู่แล้ว เพิ่งจะเจอเห็นไหมทุกคน คือใครๆก็ต้อง ใครๆก็ต้องเล่นอ่ะ เออ scope ไอ้เนี่ย ปืนเวลสามอ่ะ ยิ่ง late game ยิ่งมีคนเล่นเยอะนะครับผมเนาะ เออ ก็ถือว่า อี พี นี้เรา เราสำเร็จแล้วนะครับผม เอ้า อย่างนี้ เอาอย่างนี้ นี่เห็นไหม ไม่แตกเลยนะครับผม โดนทุกเม็ดนะครับ เนี่ย ไม่แตกเลยนะครับผมนะ เฮ้ย ช่วยเพื่อน เอ้า เพื่อนผม เห็นไหม scope สองนี่ไม่แตกเลย เห็นไหม ดูไหม ไม่ ไม่ โอ้ ไม่ ไม่แตกเลยนะทุกคน โอ้ เล่นมันละ scope สองเล่นมันมาก ยังไงเพื่อน ว่าจังได เอ้า เพื่อนผม เพื่อนผมอยู่ข้างหลังเห็นไหมน่ะ เอาดิครับ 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 เห็นไหม โอ้โห ถึงมันจะไม่แรงแต่ว่ามันนิ่งมากเลยนะครับผม โดนทุกเม็ดเลยนะ เออ เขาท่าว่ะ ชอบว่ะทุกคน เอ็ม โฟร์ อย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นเป็น อ่า เอ็ม สิบสี่ แล้วกันเนาะ เออ ผมไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะ เอ็ม สิบสี่ นะทุกคนนะ เฮ้ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะหาเจอหรือเปล่านะ เอ็ม สิบสี่ นะ ไปก่อน ไปก่อนดีกว่า เฮ้ย อยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เพื่อน อยู่ข้างบน จอดิ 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 เดี๋ยวผมจอให้เพื่อนก่อนละกันเนาะ อุ๊ย เดี๋ยว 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 ไอหมอนี่ ไอหมอนี่ ไอหมอนี่อยู่นี่ ไอหมอนี่อยู่ในบ้าน ไอหมอนี่อยู่ในบ้าน อะไรครับ เอ้า โอ้ย สวยเพื่อน เข้าดิครับ เข้าชาร์จดิอย่างนี้ เข้าชาร์จดิอย่างนี้ อยู่ทำไมล่ะครับ อ่าฮ่า ไปชุบ โอ้ย อย่างไวอะ ชุบอย่างไว เดี๋ยว ขอระเบิดละกัน ของพี่มีเยอะไอ้หนู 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 เอ้า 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 โดนร้อยห้า มาดิครับ มาอย่างนี้ มา มาอย่างนี้ก็แตกดิครับ ซ้ำดิครับ อุ้ย มาดิครับ มาดิครับ โอ้โห สุดยอดทุกคน ที่หนึ่งเฉยอะ <laughs> เออ ภารกิจแรกเราชนะนะทุกคน เราได้ที่หนึ่งด้วยนะทุกคน <laughs> ถึงได้คิวน้อย แต่ว่าเราก็ทำภารกิจสำเร็จนะครับผม โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ อ่า เก็บปืนเวลสามตามกล่องศพ อี พี แรกของเรานะครับผม ก็สำเร็จไปลุล่วงด้วยดีนะครับผมเนาะ โอเคครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม